15 ปีมาเนี่ยมีอะไรและใครบ้างที่ทำให้ท่านทรงสำราญ
แม้จะเป็นแค่เพียงคำพูด แต่เมื่อคนไทยทุกคนเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วคงจะต้องคิดกันให้หนักแล้วค่ะว่า ตลอด 15 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่สมเด็จย่าเสด็จสวรรคตนั้น มีใครบ้างที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น ทรงมีความสุขพระทัยได้บ้าง
15 ปีมาเนี่ยครับ15 ปีที่แล้วท่านทำผ้าไทย นะครับเส้นเลือดเนี่ยนะมีแคลเซียมเกาะ นะฮะก็เข้าไปส่งทำบอลลูน ต้องไปเคาะเอาแคลเซียมนี้ออกมานะครับเมื่อเคาะเอาแคลเซียมนี้ออกมาเนี่ยท่านเจ็บมาก เจ็บเหมือนช้าง10 เชือกเนี่ยเหยียบไปบนหน้าอก หลังจากนั้นปีหนึ่งเนี่ย สมเด็จย่าสวรรคต สมเด็จย่าเนี่ยทรงดูแลพระเจ้าอยู่หัวมาเนี่ย เป็นทั้งขอพูดแบบสามัญชนเนี่ยนะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวมาเนี่ยตั้งแต่พระชนมาชีพ1 ขวบ อันนี้ความเสียหายของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวนี่รุนแรงแค่ไหน นะฮะ ไม่ต้องไป พรรณนาเลยหลังจากนั้นก็ทรง มีกระดูกทับเส้นประสาท เทคโนโลยีอาจจะไม่ดีนัก และความเสี่ยงสูงมาก ถ้าผ่าตัดอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ก็ทรงรอ จนในที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าทรงทนไม่ได้แล้วก็เลยต้องทำ และทำแล้วถามว่าณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยผมถามว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ทรงสำราญและปีที่แล้วนี่อะไรเกิดขึ้น พี่สาวองค์เดียว อิมมีเดียตครอบครัวเนี่ยก็หมดไป
จากคำกล่าวของหม่อมราชวงศ์ดิษณดาดิศกุลผู้อำนวยการโครงการพัฒนาดอยตุงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ได้ช่วยจุดประกายให้ค่ำคืนนี้ของเราสำนักข่าวทีนิวส์ได้ขอนำคำพูดของท่านมาขยายความให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุด เพื่อย้ำและเตือนสติคนไทยทุกคน เราเคยรู้หรือไม่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์ท่านทรงต้องสะเทือนพระทัยมากน้อยแค่ไหน ตลอดช่วงระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในปี 2538 คนไทยทั้งประเทศต้องใจหาย เมื่อสำนักพระราชวังออกแถลงการว่า สมเด็จย่ามีพระอาการพระทัยกำเริบ ต้องเสด็จไปประทับรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลศิริราช สิ่งที่คนไทยเราได้เห็นในตอนนั้น ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปเฝ้าที่โรงพยาบาลทุกวัน ที่โรงพยาบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะประทับข้างแท่น ทรงกุมพระหัตถ์สมเด็จแม่ และรับสั่งเล่าเรื่องต่างๆ ให้สมเด็จแม่ฟังโดยตลอด ความรักความผูกพันของราชนิกุลมหิดลทั้งสี่พระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะหาคำมาพรรณนาได้ วันนี้รายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกขอย้อนลำลึกไปถึงจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่ยิ่งใหญ่นั้นจากภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่หาชมได้ยากเหตุการณ์งานบรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมชนก เมื่อสิ้นพระบรมชนก สมเด็จกรมหลวงสงขลานครินทร์ สี่ชีวิตในราชสกุลมหิดล ก็อยู่ใต้ไออุ่นและความรักของย่าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า แต่ความสุขในช่วงเยาว์วัยในวังสระปทุมของเจ้านายเล็กๆทั้งสามพระองค์และแม่สมเด็จพระบรมราชชนนีซึ่งในขณะนั้นดำรงพระยศเป็นเพียงหม่อมสังวาล ก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเหตุการณ์ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ทำให้สมเด็จพระพันวษาตัดสินพระทัยส่งพระนัดดาทั้งสามที่พระองค์รักยิ่งกว่าดวงใจ ไปพำนักรักษาพระองค์ที่ต่างประเทศ เรืออเมริกัน President Pierce นำสี่ชีวิตในราชสกุลมหิดล บ่ายหน้าออกจากแผ่นดินแม่ จุดหมายคือเมืองเล็กๆในสวิตเซอร์แลนด์ เมืองโลซาน ที่นั่นเองที่สมเด็จพระบรมราชชนนีต้องทรงเป็นทั้งแม่และพ่อให้กับพระธิดาและพระโอรสทั้งสองพระองค์ ในขณะที่สมเด็จพระพันวษาที่ยังทรงเป็นกังวลเรื่องพระนัดดาเป็นที่สุด ได้ตรัสถึงสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งในขณะนั้นว่า
บุญของฉันมาได้ลูกสะใภ้เช่นนี้ บุญของหลานที่มีแม่ที่เลิศ ไม่มีใครจะมาดูถูกได้ว่าเลวทราม ฉันพูดนี้ปลื้มใจด้วย เศร้าใจด้วยจนน้ำตาไหล
ถ้อยคำต่อไปนี้ย่อมสะท้อนความรู้สึกที่สมเด็จย่าทรงมีต่อสมเด็จพระพี่นาง ในหลวงรัชกาลที่ 8 และในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เป็นอย่างดีที่สุด
ลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันรักอย่างดวงใจ และหม่อมฉันมีความตั้งใจอยู่เสมอ ที่จะนำลูกไปในทางที่ถูกที่ดีสำหรับจะได้ประโยชน์แก่ตัวเอง ญาติและบ้านเมือง
ชีวิตของสี่พระองค์ในต่างแดน เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ทรงเป็นอยู่อย่างสามัญชน และมีความสุข ความสะดวกสบายตามสมควรสำหรับครอบครัวเล็กๆในราชสกุล ที่ไม่ได้อยู่ในสายแห่งการสืบสันตติวงศ์ แต่เป็นอีกครั้งที่ความสุขความรื่นรมที่ทุกพระองค์ได้รับ ก็มิอาจอยู่ได้นาน ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศสละราชสมบัติ